สเต็กไก่สไปซี่ วัตถุดิบในเมนูนี้คือสเต็กไก่สไปซี่แช่แข็ง ส่วนที่เป็นสะโพกติดหนังไม่ติดกระดูก ในขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อความรวดเร็ว หากนำวัตถุดิบออกจากช่องแช่แข็งแล้วเนี่ย เราก็ขริบตัดซองนะคะ แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟ ใช้ไฟกลางนะคะ 3-4 นาที เพื่อละลายน้ำแข็งในวัตถุดิบนะคะ เมื่อละลายวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถนำสเต็กไก่สไปซี่เข้าเตาอบแบบนี้ได้เลยนะคะ สำหรับอุณหภูมิและเวลาในการอบ เราจะใช้ไฟบนล่าง 200-220 องศา ใช้เวลา 10 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบ้านนะคะ จะใช้เตาอบใหญ่แบบนี้ หรือเตาอบขนาดเล็กกว่านี้ หรือจะเปลี่ยนเป็นเตาย่างซาลาแมนเดอร์ หรือใครจะสะดวกใช้เตาทอดไร้น้ำมัน หรือเตาอบลมร้อนก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แนะนำให้อบแบบรองฟอยล์นะคะ เพราะว่าสเต็กของเราจะได้ไม่สูญเสียความชื้นและซอสก็ยังคงอยู่ค่ะ พื้นที่เตายังเหลือนะคะ เดี๋ยวเราอบขนมปังกระเทียมไปพร้อมกันเพื่อเสิร์ฟคู่กันได้เลยค่ะ ครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำออกมาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ จัดจานเสิร์ฟนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมและสีสัน สามารถโรยออริกาโนแห้งนะคะ แล้วก็พาสเล่แห้ง เพื่อเพิ่มความหอมและสีสันให้กับจานนี้น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ